3 หลักคิดช่วยฟื้นฟูไตอย่างได้ผลและก็ยั่งยืนนะคะ หลายท่านที่เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B 4 5 นะมาเอา 3 หลักคิดนี้ไปใช้นะคะ เพราะว่ามีหลายคนเขาใช้แล้วได้ผลมากๆเลยนะคะ กับ 3 หลักคิดนี้ หลักคิดที่1นะคะก็คือ การคิดดีกับตัวเองนะคะ คิดดีกับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ อย่าทดท้อห่อเหี่ยวไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เราเป็นโรคไตก็จริงค่ะ แต่เราสามารถดีขึ้นได้ ถ้าเราตั้งใจดูแลเขา แล้วก็ดูแลเนื้อไตที่เหลืออยู่น้อยๆนี่แหละค่ะ ให้เขาอยู่กับเราอีกนานๆ หลักคิดนี้ อาจารย์ใช้ชื่อว่าเป็นการรักตัวเอง แล้วก็มองตัวเองในด้านที่ดีในแง่มุมที่ดี ไม่ต้องโทษใครค่ะ ตัวเองก็ไม่ต้องโทษนะคะ หลักคิดข้อที่2ก็คือ หลักคิดการมองอาหารของตัวเองในแง่มุมที่ดีค่ะ อาหารโรคไตนะคะ มองไข่ค่ะ โอ้ไข่มีประโยชน์ช่วยเรานะ มองปลานะคะ ผักที่เราทานได้นะคะ มองอาหารที่รสชาติไม่จัดนี่คือเป็นอาหารที่ช่วยเรานะ ฟื้นฟูไตได้ คนที่เขาค่าไตดีขึ้นรอดการฟอกไตเขาก็ใช้หลักคิดนี้แหละค่ะ คือการมองอาหารตรงหน้าในแง่มุมที่ดี แล้วก็ปรับตัวปรับใจให้เข้ากับอาหารรสชาติใหม่ๆที่เราไม่คุ้นชินนะคะ นี่แหละจะช่วยเรานะคะ หลักคิดข้อที่3ง่ายมากนะคะ ก็คือการมองการปฏิบัติตนนะคะ คิดถึงเรื่องการปฏิบัติตนในการดูแลไตนี่แหละ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ มองดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายทำจิตใจให้สบายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ตรงเวลาต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นการ มองเรื่องการปฏิบัติตัวเป็นเรื่องที่มันง่ายๆ มันไม่ได้ยาก มันสบายๆ 3 ข้อนี้นะคะ บวกกับการให้กำลังใจตัวเองเสมอๆนะคะ เชื่อเลยนะคะว่าคุณไม่ต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต eGFR ต่ำกว่า มากกว่า 6% นะคะ eGFR มากกว่า 6% คุณสามารถใช้โภชนาการ ในการดูแลคนไข้โรคไตเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ คุณคือหมอรักษาตัวเอง บ้านของคุณเป็นโรงพยาบาล อาหารของคุณนั่นแหละเป็นยานะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะ แต่ต้องไม่ลืมนะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคน